โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมากับผม PKK คนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าจอยในโปรแกรม PCSX2 นั่นเองนะครับก็หลายคนเนี่ยยังตั้งจอย 2 ไม่เป็นนะครับผมก็จะสอนตั้งทั้ง 2 จอยเลยจอย 1 และก็จอย 2 นะครับโปรแกรม PCSX2 เป็นยังไงก็นี่นะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักกันเนาะ ก็หลายคนน่าจะเล่นกันอยู่แล้วก็มีปัญหาในการตั้งค่า 2 จอยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตั้งให้นะครับก็ขั้นตอนแรกเลยหลายคน ให้เพื่อนนะครับคลิกเข้ามาตัวโปรแกรม PCSX2 ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นโปรแกรมนะครับถ้าคนเข้ามาใหม่จะงงมันคือโปรแกรมอะไรนะครับมันเป็นโปรแกรมเล่นเกม Play 2นะครับเป็น Emulator เนาะหรือว่าโปรแกรมจำลองนั่นแหละแต่ตัวนี้มันจะสำหรับเล่นใน PC นะครับก็เล่นได้หลายเกมมากนะครับก็เพื่อนไปลองศึกษากันดูเนาะ ก็ขั้นตอนแรกเลยเพื่อนเข้ามาที่คำว่า Misc นะครับตัวนี้1 2 3 4ก็คือเปลี่ยนเขาเรียกว่า <laughs> จะพาเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับตัวนี้ Change Language นะครับ เลื่อนลงมาที่รองสุดท้ายนะครับเนี่ยไทยแล้วก็กดโอเค มานี่แล้วก็กดออกนะครับปุ๊บ แล้วให้เพื่อนเนี่ยกดเข้ามาตัวเดิมนะครับโปรแกรม PCSX2 เหมือนเดิมเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งค่าจอยก็ให้เพื่อนนะครับเข้ามาที่คำว่ากำหนดค่านะครับแล้วก็ ตัวควบคุมนะครับแล้วก็การตั้งค่าปลั๊กอินนั่นเองนะครับ ก็มันจะมีคำว่าตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ general นะครับก็ปล่อยไปเลยนะครับ มันจะมีคำว่า pad 1และ pad 2นะครับ pad 1เนี่ยคือจอยแรกนะครับผม pad 2ก็คือจอย2นั่นเองนะครับก็ ก่อนที่เพื่อนจะตั้งค่านะครับให้เพื่อนๆนะครับผม ทำการกดปุ่มselect ที่จอยด้วยนะครับให้มันจอยมันเป็นสีแดงหมายถึงว่ามันจะมีไฟสีแดงขึ้นใช่ไหมข้างๆปุ่ม select นั่นแหละ ให้บางคนเนี่ยไม่กดปุ่มนี้แล้วตั้งค่าเนี่ยมันรวนนะครับมันจะไม่แสดงผลให้นะครับกดก่อนนะครับให้มันเป็นสีแดงเนาะ ประมาณนี้นะครับ pad 1คือจอยแรกนะครับ pad 2คือจอย2ครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆครับไลน์เพื่อนเนี่ยติ๊กเข้ามา pad แรกก็คือจอยแรกแหละนะมาที่ อ เลือก อนะครับแล้วก็หานะครับคำว่า DX USB joystick นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยจะเป็นคำว่าDX Twin USB Gamepad เนาะบางคนก็อย่างที่บอกไปแหละว่าหลักๆเนี่ยมันจะมีคำว่า joystick แม้นก็เป็นตัว Twin นะครับ Gamepad ประมาณนี้ คือไม่อันไหนก็อันนึงแหละเราต้องสุ่มหาเอานะครับจอยแรกและจอย2เนาะ ของผมมันจะเป็น DX USB joystick นะครับ นี่ประมาณนี้นะคือถ้าเพื่อนไม่เป็นเหมือนผมเนี่ยก็ให้เราหาเอานะครับคือสุ่มหาแต่หลักคือแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่พวกนี้แน่นอนเนี่ยพวกเลเซอร์ไอ้พวก Razer เนี่ยไอ้ Razer เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นนี่มั้ยคีย์บอร์ดผมแล้วก็เมาส์นะครับพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ หลังๆนี่ครับเอาเป็นคำว่าจอยสติ๊กเป็นหลักเลยแล้วก็ uTwin Gamepad นะครับ ของผมเนี่ยจำได้แม่นเลยมันคือตัวนี้นะครับจอยสติ๊กปุ๊บ มันเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการเนี่ยตั้งค่าเลยจอยแรกก็ให้เพื่อนเนี่ยเอาเมาส์มาคลิกที่ L1 นะครับก็คือ L1 ที่จอยนั่นแหละนะครับ คลิกก่อนแล้วกด L1 ที่จอยนะครับปึ๊บนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดก่อน เวลาที่เรากดตั้งค่าจอยเนี่ยกดกากบาทตัวนี้เอ้ยกดติ๊กถูกตัวนี้ออกด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นแบบเมื่อกี้เนาะ ลองกดใหม่นะครับ R1 คลิกที่ R1 แล้วกด R1 ที่จอยนะครับปึ๊บเห็นไหม นี่ กดL2 ที่จอยนะครับคลิกก่อนนะครับคลิกก่อนค่อยกดในจอยนะครับแล้วก็กด R2 คลิกแล้วกด R2 นะครับแล้วก็ปุ่ม select ก็คือปุ่มข้างๆปุ่ม start นั่นเองนะครับปึ๊บ แล้วก็ start ก็คลิกก่อนแล้วกด start ปึ๊บ analog นี้น่าจะเป็นตัว ไม่มีนะผม <laughs> Analog น่าอยู่ตรงล่างนะก็คือไอ้ปุ่มอะไรไอ้ปุ่ม ที่จริงตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ครับสองอันนี้คือผมไม่ติดนะแต่ว่าไม่มีผลอะไรกับจอยมากนะครับผมใน2ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับ โอเคต่อไปครับตัวนี้ up คือบนนะครับอันนี้ก็คือไอตัวลูกศรข้างๆปุ่ม R3 มาแหละกดบนนะครับนี่ left นะครับ right แล้วก็ down นะครับผมทางซ้ายก็เป็นตัวลูกศรนะครับผมเนาะทางซ้ายมือแหละนะครับตรงนี้ คือปุ่มสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม OX นะครับผมก็คือเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่สี่เหลี่ยมนะนี่สามเหลี่ยมO นะครับแล้วก็ X คลิกก่อนกดนะครับเนี่ยคงจำได้กันนะ X สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม O X ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว R3 นะครับก็คือปุ่มโยกนั่นแหละทางซ้ายนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มโยกทางซ้ายนะครับผมเนาะตัวนี้จะเป็นทางขวานะครับ ให้เรากดคลิกปุ๊บแล้วก็เลื่อน R3 ขึ้นบนนะไอ้ลูกกิ้งนั่นแหละนะครับเนี่ยคลิกปุ๊บเลื่อนขึ้นบน คือไอ้ลูกกิ้งที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละ left left แล้วก็ right แล้วก็ down แล้วก็กดไอ้ตรงกลางนี่นะครับผมไอ้ตรงกลางเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าไง ไอ้ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็น R3 นะคือให้เรากดลงนะครับผมทางซ้ายนะกดปึ๊กเนี่ยมันจะขึ้นมา มันจะประมาณนี้นะครับปุ่มจะไม่หลอนนะ โอเค ลุกขึ้นมาด้วยเดี๋ยวหน่อยนะโอเคเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้ปุ่ม L2 มันล็อกของผมมันล็อกนะเอาใหม่นะครับคือ up เหมือนเดิมแหละ left แล้วก็ขวาแล้วก็ down ล่างแล้วกดตรงกลางปึ๊กนี่ไหมขึ้นมาละเมื่อกี้ต้องขออภัยนะเมื่อกี้คืออะไรวะปุ่มมันล็อกนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นให้เราดูด้วยนะครับว่ามันขึ้นหรือเปล่าเนี่ยซ้ายมือมันจะบอกนะครับว่าขึ้นไหมกดขึ้นไหมนะครับทางขวาคือโยก R3 ทางขวานะครับกดขึ้นบนปึ๊บ left right แล้วก็ down ลงมาแล้วก็ R3 ตัวนี้จะเป็นทางขวานะให้เรากดมันจะดังตึกนะครับกึกมันจะดังกึกให้เรากดลงนะ R3 ตรงนี้กดตรงจอยกึกลงนะมันกดได้นะ <laughs> นะครับแล้วให้เรากดติ๊กตรงนี้ด้วยอย่าลืมนะตรงนี้ห้ามต้องกดนะครับนี่ ให้เรากด apply นะครับผมปุ๊บนี่คือจอยแรกคือเสร็จสิ้นแล้วนะครับกดโอเคไปนะครับแค่นี้เอง ต่อไปก็เหมือนเดิมเรามาที่ควบคุม นะครับ plugin แล้วก็จอย2จอยแรกเสร็จแล้วนะแค่นี้เองนะครับจอย2นี่อย่างผมเนี่ยจอยแรกผมมันจะเป็นจอยเทพหน่อยนะครับเป็นจอยที่มีราคาในระดับหนึ่งเลยนะครับหลักพันขึ้นนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นจอยราคาหลัก300นะครับมาดูว่าจอยราคาหลัก300กว่าบาทเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบไหนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่แพด2ในตัวนี้นะครับให้หาคำว่าของผมเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนนะเนี่ย นี่ดูนะครับผมจะตั้งให้ดูนะอันนี้ผมเอาตัวเหมือนจอยแรกดูจะตั้งกดไม่ติดเห็นไหมกดไม่ติดนะครับเห็นไหมคือพูดง่ายคือเพื่อนๆเนี่ยต้องสุ่มหาเอานะครับของผมเนี่ยง่ายมาก ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้เนี่ย DX Twin Twin USB Gamepad นะครับนี่ ได้แน่นอนตัวนี้นะครับเนี่ยคือเราหาไปเรื่อยแหละคือถ้าเราหาไม่เจอก็พยายามสลับไปเรื่อยนะครับสลับกดไปดู ถ้ามันกดติดขึ้นปุ๊บเนี่ยได้นี่คือได้แล้วอันนี้คือได้เนี่ยผมนี่คือได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมกด all select ก่อนติ๊กออกด้วยตรงนี้อย่าลืมนะติ๊กออกด้วยเวลาตั้งค่าเดี๋ยวมันจะเด้งไปหน้าเมื่อกี้นะครับ นี่คือจอย2จอย2ครับจะเป็นจอยราคาไม่แพงผมนะครับก็มาดูว่าเนี่ยครับชื่อมันก็คือ DX Twin USB Gamepad นั่นเองนะครับจะเป็นจอยคล้ายๆกับพวก Play 2เลยนะครับ เหมือนเดิมครับเอาเมาส์คลิกปุ๊บกด L1 ที่จอยครับ กด R1 ที่จอยคลิกก่อนนะครับแล้วกด R1 ปุ๊บ คลิกแล้วกด L2 นะครับแล้วก็คลิกแล้วกด R2 ประมาณนี้นะครับปุ่ม select กดปุ๊บ start คลิกแล้วก็กดที่จอย start analog กดปุ๊บ ไม่ติด <laughs> analog นี่เนี่ยผมแบบไม่ติดไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาอะไรมากครับผม เมาส์ไม่ต้องปล่อยเลยครับตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับปล่อยเลยนะครับบนก็คือไอ้ลูกศรที่ผมบอกไปแหละทางซ้ายมือนะบน left ขวา down ล่างแค่นี้นะครับนี่เช็คดูได้นะครับเช็คดูได้นะครับผม นี่สี่เหลี่ยมนี่คือสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนี่ O แล้วก็ตัวนี้เป็น x นี่คือ x นะครับคลิกก่อนค่อยกดในจอยนะครับปุ๊บถ้าเราไม่คลิกเนี่ยมันจะไม่ ติดให้นะครับ เลื่อนให้ตายก็ไม่ติดให้นะครับผมเนาะโอเคตัวนี้จะเป็น R3 ปุ่มโยกทางซ้ายครับบน ซ้าย ขวา ดาวและตรงกลาง R3 ทางซ้ายกดลงตึกโอเคตัวนี้ทางขวานะครับบน แล้วก็ซ้าย ขวา ลูกกลิ้งขวานะแล้วก็ล่างนะผมแล้วก็กด R3 ที่จอย ลูกกลิ้งขวานะปึ๊กนี่ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยแล้วก็ Apply แล้วก็โอเคแค่นี้เองนี่คือการตั้งค่าจอยในโปรแกรม PCSX2 แบบ มาตรฐานของผมนะครับก็คือได้แน่นอน 100% นะครับเล่นได้ทุกเกมนะครับคือปรับแบบนี้แหละเล่นปรับคือเล่นเกมไหนก็แล้วแต่ที่เล่น2คนได้ มันมีผลหมดเลยนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับซึ่งบางคนบอกพี่มันจะสั่นจอยได้ไหมผมยังตั้งไม่เป็นนะครับในการสั่นจอยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังในคลิปหน้าเนาะการสั่นจอยเนี่ยก็ยังคือมันดีหมดนะครับเหลือแค่การสั่นจอยเพราะว่าหลายคนที่เล่นเกมพวก PlayStation มาเนี่ยมันจะจอยมันจะสั่นใช่ไหมแต่ผมยังตั้งไม่เป็นนะครับอันนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหามากเนาะแต่เราคนมันแค่จอยสั่นอะนะครับบางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือมันได้อรรถรสแหละแต่ว่า ข้อเสียก็คือเวลาปล่อยไว้ก็คือตก <laughs> โต๊ะนะครับ <laughs> ในสมัยก่อนนะ มันสั่นตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับและอย่างคือผมบอกไปแหละบางคนเนี่ยจะลืมกดไอตัวปุ่มเปิดไฟแอนะล็อกนะครับแอนะล็อกเนี่ยสำคัญนะครับเปิดด้วยนะครับเวลาตั้งค่าจอยบางคนทักผมพี่เปิดไม่ติด <laughs> กดเหมือนพี่แล้วไม่ติดครับผมก็เอ้ยกดปุ่มหรือเปล่าวะนะครับก็ประมาณนี้โอเคมาผมเล่นให้ดูนะครับบาซาร่าแล้วกันเกมบาซาร่าเนาะโอเค นี่ครับผมจะลองเล่น2คนให้เพื่อนดูนะครับว่ามันได้จริงๆหรือเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มันดราก้อนบอลดีกว่า โอเคผิดพลาด บาซาร่านี่เซนโกคุบาซาร่าใช่ไหม คือโปรแกรม PCSX2 เนี่ยเล่นได้ทุกเกมนะครับอันนี้ผมปรับ 4K นะ เดี๋ยวว่าจะได้ 4K ไหม มาดูนะครับว่าผมเล่น2คนได้ไหมนะครับตั้งค่าจอง่ายๆไม่ยากครับผมหรือว่าใครไม่เข้าใจก็ มาสอบถามผมได้นะครับทักมาเลยผมว่างเนี่ยผมตอบให้นะครับผมไม่หยิ่งนะครับว่างๆผมตอบให้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ โอเคอุ้ยเสียงเพลงดังมาก เล่น2คนให้ดูมาดูนะครับผม สอนโหลดไปแล้วแหละเซนโกคุบาสระมาดูนี่ครับ นี่เลยเล่น2คนได้นะครับผมเอาตัวไหนดิ เดี๋ยวซานาดะยูคิมุระแล้วกันแล้วก็ โมริรันมารุโอเค มาดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่าโอเค เล่น2คนได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับปึ๊บเอาใส่เทมประจำตัวดีกว่า แต่ว่าไอเทมประจำตัวนี่ซาดายูคิครับ ของฟูครับของฟูนี่ครับชุด3ก็มีถัดไป โมริรันมารุจอย2ครับ เปิดเกมไฟต้นเกมว่าอย่างไรไอเทมประจำตัวนะครับเป็นไอเทมประจำตัวเนี่ยนี่ลูกอม แล้วก็ใส่เป็นตัวท็อปสุดเลย โอเคมาลองดู2คนเป็นยังไงนี่ครับเดี๋ยว จอย มันเอ้ยไม่ใช่ไมค์ไม่ค่อยดีด้วยนี่ครับผม มาดูนะครับเล่นได้2คนจริงไหมตั้งค่าจอยจะขยับได้ไหมนี่ครับบางคนมันไม่ติดพี่อะไรเงี้ย โอเค นี่จอยแรกนะครับ จอยแรกนี่สบายๆครับผมนี่ครับเห็นไหม มาดูผมจะขยับจอย2ให้ดูครับนี่เห็นไหมจอย2ทำได้ปกติครับนี่ เปิดเกจไฟ3ต้นเกมครับ นี่ครับผมเห็นไหม จอย2เล่นได้แน่นอนครับแต่ว่ารู้สึกว่า โอ้ยดังแรงมากขออนุญาตนะครับปรับก่อน โอเคสัก 10%โอเค โอ้ฮอนด้ามาฮอนด้ามาว่ะ โอเค ก็มาดิครับฮอนตะมาดิครับโอเคนี่ครับประมาณนี้ นี่ครับเล่นได้แน่นอน 100% นะครับ นี่เลย นี่ครับ เล่นเกมไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้องเกมบาซาร่าอย่างเดียวครับ นี่มาดิมาดิ60 เฟรมนิ่งๆครับนี่มาดิ ตายไหม ตายไหมโอเคลื่นๆเลยนะครับเนี่ยลื่นๆเลยนะครับ ลื่นมาก โอ้ตายเลยโอเค ก็ จะ ประมาณนี้นี่ครับผมในการตั้งค่าจอยเล่น2คนนะครับหรือว่าคนไม่เชื่อผมโอเค เล่นได้จริงนะเดี๋ยวเราลองดราก้อนบอลดูเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะลองดราก้อนบอลให้เพื่อนดูนะครับว่ามันได้ไหมลองเล่นดราก้อนบอลดูบางคนเล่นดราก้อนบอลไง2คนนะครับเล่นได้หมดนะครับนี่เราตั้งค่าจอยเนี่ยไม่ว่าเพื่อนจะเล่นเกมไหนแล้วแต่ผมบอกไปแหละมันมีผลหมดทุกเกมนะครับก็คือเล่นได้หมดแน่นอน 100% นะครับ โอเคมาดูกันนะครับผม โอเค12 นาทีแล้ว <laughs> โอเคมาดูกันครับเต้น2จอยตั้งได้ไหมพี่มาดูครับ อันนี้เป็นดราก้อนบอลนะครับเดี๋ยวว่าจะแจกสอนแจกเฮ้ย นะ โอเคเล่นได้2คนแน่นอนครับนี่ 1-1 battle ได้เลยนะครับเอา โกจูต้าแล้วกันไป จอย2มา จอย2นี่โอ้ยไป ไม้นี้มันชอบรวนตลอดเลยวะ โอเคโกจูต้าไหมโกจูต้ามีไหมโกจูต้ามาโอ้ยครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับผม พอดีว่าไอ้เมาส์เนี่ยไอ้ตัวลำโพงผมโอเค นี่คือจอยแรกครับ นี่คือจอย2นะครับขวามือคือจอย2ครับนี่ไหม เล่นได้แน่นอนครับผมนี่ครับช้าพลังเลย อันนี้เป็น save ผมเองนะครับหรือว่าใครได้ผมสอนโหลดให้แล้วกันทีหลังแล้วกัน เอาละครับผมบิ๊กแบงนี่60 เฟรมนิ่งๆปรับ 4K ได้ครับผมภาพสวยชัดเจนครับ นิ่งๆเลยนี่จอยซ้ายคือจอยแรกครับผมเห็นไหมเล่นได้ปกติครับ ฟัน นี่ไงโดน โดนแล้วก็โดนอีกรอบนึงโอเคมาทางขวาบ้าง ไปแล้วครับผมพี่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากดได้ทุกทั้งหมดนะครับเพียงแค่ว่าจอยไม่สั่นแค่นั้นเองอย่างผมบอกไปแหละโอเคเดี๋ยวเจอของแท้เดี๋ยวเจอของแท้ครับผม ดู กำลังมันเลยเอาละสเตอร์ พลังคือเต่าบิ๊กแบงนี่นะโอเคโอ้โลกแตกเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้นี่ครับผมเนาะในการตั้งค่าจอยในโปรแกรม PCSX2 นะครับรับรองว่าเล่นได้แน่นอน 100% นะครับไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับโปรแกรมนี้ก็ น้อยมากที่จะมีปัญหานะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็อันนี้มีคนขอผมมาเนาะผมว่างๆผมทำให้นะครับตอนนี้กำลังเล่นเกม บาซาร่าภาค3อยู่นะครับก็ในการหาไอเทมอยู่แหละนะครับหลายคนก็รอมากๆเลยต้องขอบคุณทุกคน มากๆที่อดใจรอนะครับก็ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับหรือว่าจะมีว่าจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมคอมเมนต์สนุกๆกันได้นะผมไปตอบให้แน่นอนนะครับโอเคนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม